หากว่ามนุษย์คนหนึ่งหันมาทานมังสวิรัติฮอร์โมนเพศของคุณจะกลับมามีสมดุลตามธรรมชาติ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการทานมังสวิรัติทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราปรับสมดุลดีขึ้น อาการผิดปกติต่างๆที่ทำให้เราไม่สบายตัวปวดศีรษะ นอนไม่หลับอาการสมรรถภาพทางเพศเสื่อม อารมณ์แปรปรวนเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง หรือสภาวะ mood swing ภาษาอังกฤษนะครับ จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ขอย้ำนะครับว่าการกินเนื้อสัตว์มากเกินไปจะทำให้ฮอร์โมนของเราเพี้ยนได้ ในปี สองพันสิบ มหาวิทยาลัยมายานาชิในประเทศญี่ปุ่น ได้มีงานทดลองในมนุษย์เลยนะครับ ให้ดื่มนมวัวพบว่าฮอร์โมนในนมวัวทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่มขึ้น และฮอร์โมนเพศชายลดลงอย่างชัดเจน การทดลองนี้เขาให้อาสาสมัครชาย หญิงและเด็ก ดื่มนมวัว หกร้อย มิลลิลิตร จากแม่วัวและตรวจฮอร์โมนในปัสสาวะ และยังตรวจในเลือดอาสาสมัครก่อนและหลังการดื่ม สิบห้า นาที สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาที หกสิบ นาที เก้าสิบ นาที และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที เป็นอะไรที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ดักทุกช่องทางเลย ราคาก็สูงด้วย ก็ขอบคุณเขานะครับที่เขาทำให้เราดูกัน พบว่ามีการเพิ่มสูงขึ้นของฮอร์โมนเอสโตรเจนในทั้งผู้ชายผู้หญิงและเด็กอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ฮอร์โมนพวกนั้นคือเอสโตรน เอสตราไดออล และเอสไตรออล เป็นฮอร์โมนเพศหญิงทั้ง สาม อนุพันธ์ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม เลยนะครับ แล้วพบฮอร์โมนเพศชายที่น้อยลงอย่างมีนัยสำคัญด้วย อันนี้เป็นกราฟที่แสดงให้เห็นว่าฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรนเพิ่มขึ้นและฮอร์โมนเพศชายลดต่ำลง เช่นกันนักวิจัยเลยสรุปว่าฮอร์โมนที่เราได้รับจากการบริโภคผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ดูดซึมเข้าไปในร่างกายมนุษย์ของเราได้จริงๆ และส่งผลต่อฮอร์โมนในร่างกายของเราจริง COACH BANK ครับ แล้วการที่ร่างกายเรามีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูง มันไม่ดีอย่างไร เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูงที่มากเกินไป ในร่างกายจะทำให้สมดุลฮอร์โมนหลายๆตัวในร่างกายของเราเสียไปด้วยครับ ร่างกายของเราทุกคนผลิตฮอร์โมนเพศหญิงได้ทุกๆอนุพันธ์อยู่แล้ว แต่มากเกินไปจะส่งผลเสียต่อร่างกาย เราทุกคนทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยครับ ก็ผลิตเหมือนกัน แต่เมื่อไหร่ที่เราได้รับมาจากภายนอกเนี่ยแหละครับ จะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องอารมณ์แปรปรวน อาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ มีบุตรยาก มีบุตรยากด้วยนะ ไทรอยด์เป็นพิษ และการเจริญเติบโตในเด็ก และการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ไม่พึงประสงค์ นั่นก็คือเซลล์มะเร็งนั่นเอง ถ้าท่านผู้ชมได้ความรู้จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆให้คนไทยเราด้วยนะครับ ปัจจุบันมีการศึกษาและงานวิจัยสนับสนุนการกินมังสวิรัติว่าดีต่อสุขภาพมาเรื่อยๆ ทำให้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้อยลง ถึงไม่กินเลยครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า COACH BANK ก็ไม่อยากจะได้รับฮอร์โมนที่เสียสมดุลนั่นเอง